สี่เปลี่ยนค่ะหนึ่ง สองหัวเอียงมือล่างสาม สี่หัวเอียงมือบนหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะเดี๋ยวรับผ้าเช็ดหน้าจากพี่พุทธด้วยนะคะ เหน็บไว้ที่ข้างขวาค่ะหาคู่เลยนะคะคู่ต่อหลังค่ะ สี่เปลี่ยนหนึ่ง สองมือซ้ายนะคะสาม สี่มือขวาขึ้นค่ะหนึ่ง สองสาม สี่ขาลานะคะกางมือออกสอง สาม สี่ หนึ่ง สองสาม สี่ คู่ตัวเองนะคะพยายามแม่ดำแม่ดำดูคู่ตัวเองด้วยอย่าห่างเกินไป สองสาม สี่แน่ หนึ่ง สอง สามเตรียมค่ะไป สอดสร้อย อ่าวงออก เก้าเปลี่ยน อ่ะขวา ซ้าย ขวา อ่ะย้ำเดินไปเรื่อยๆค่ะ ย่ำเท้าเดินไปเรื่อยๆค่ะคุณแม่ ขวา ซ้าย ฝั่งนี้ดูครูแนนนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ฝ่ายขวาหนึ่งสองแปดหนึ่งซ้า ย ออกวง ออกเข้า ดูครูแนนค่ะ หยิบผ้าค่ะ โอ้หันขวา อ่าเก็บเก็บผ้าเหน็บผ้าค่ะ จี อ่าเดินเรื่อยๆค่ะอย่าหยุดนะคะ มือขวามือขวา มือขวา ซ้าย มือซ้ายค่ะ อ่าเตรียมนะคะต่อไปผัดหมี่นะคะคุณแม่ไม่ต้องไปเดินเร็วต่อเว้นระยะหน่อย หันหน้าหาคู่ค่ะ อาชิด มือซ้าย ขวา หน้า อ่าเดิน อ่าหันคู่ ซ้าย ขวา ตรงกลาง อ่าหันหน้ากลับวงค่ะ ไปเดิน เดินไม่ได้ อ่าหันหน้าตามวงเตรียมเดิน พี่ไอเดิน
พี่ไม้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 ที่ปราสาทหินปราสาทหินถิ่นเมืองพี่ไม้ คนโบราณเขาหินมาก่อนเรียนตะกอนก็เกิดกันไว้ก่อกำแพงแต่งซุ้มประตูก่อกำแพงแต่งซุ้มประตูน้องปราสาทอยู่อย่างมีความหมายสลักลวดลายลีลา สลักลวดลายลีลางดงามสง่ามีคุณค่าลายท่านผู้ทวดย่าทวดของเราท่านผู้ทวดย่าทวดของเราจากคนรุ่นเก่าไปถึงคนรุ่นใหม่ ต้องรักษาเอาไว้เด้อต้องรักษาเอาไว้ให้คู่พี่ไม้คู่ไทยทานทนให้คู่พี่ไม้คู่ไทยทาน
อ่าเดิน ต่อไปด่านเกวียนนะคะ อ่าขับรถ
เกวียนด่านเกวียนด่านเกวียนไม่มีล้อเกวียนมีแต่ล้อรถยนต์
อ่าเดินไปเรื่อยๆไม่ต้องหมุนนะคะไม่ต้องหมุนคู่ไปเรื่อยๆอ่าหยุดหันหน้าหาคู่ ปั้นโอก อ่าหน้าตรง เดิน รถขับรถ อ่าหันหาคู่ค่ะ อ่ากางเป็นปีกไว้นะคะต่อไปลาค่ะโบกมือซ้ายก่อนนะคะ
ลาแล้วแม่แก้วจอมขวัญรัก
เดิน
ชีวันและ
อ่ะเดินค่ะเดิน ซ้าย
งามยิ่งกว่าใคร
ขวา หนึ่งสองสาม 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 หนึ่งสองสามอายับเท้าไปตามจังหวะเลยค่ะ
ลาแล้วแม่แก้วจอมขวั รักชั่วชีวันและตลอดไป งามจริงเธองามยิ่งกว่าใคร งามจริงเธองามยิ่งกว่าใครเลิศล้ำมาไปสวยจริงที่รักจริง
อย่ามาอย่ามาโยชิงกลัวไม่มีวันจะพักผ่อน
จะ
ที่รักของ
รักจริงๆนะเนาะ
ที่รักของจริงๆอย่าทิ้งอยู่นานสาวบ้านต่อยาโมอย่าทิ้งอยู่นานสาวบ้านต่อยาโม
จะ ไปงั้นไปยาโมกันเลยเนาะ
ไปทำไมล่ะพี่
สองสาม
ไปไหว้ยาโมเนี่ยแล้วก็ไปลอดประตูชุมพลนา
หนึ่งสองสามมาเร็วขึ้นค่ะหนึ่งสองสาม
กันแล้วเขามาอยู่ด้วยกันนะโคราชเนี่ยจะได้ลอดประตูชุมพลนะนะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
มาอยู่ด้วยกันนะโคราช
หนึ่งสองสาม
เขาได้ไปลอดประตูชุมพล
หนึ่งสอง
อยากอยู่
นั่นแหละอยากอยู่ใกล้นากันเนี่ย
สาม หนึ่งสองสาม
ก็ไปกันเนาะพี่
ไปเนาะไป
หนึ่งสองสาม
เออ
หนึ่งสองสุดหยุดค่ะหนึ่ง อ่าทั้งหมดหันหน้าเข้าวงกลมค่ะไหว้องค์ย่าโมหนึ่งสองสามค่ะอ่าประมาณนี้นะคะขอบคุณ